เรียกแล้วไม่มาแล้ววิ่งตามหลัง เอาวัวไปเลี้ยงนะคะนู่น แม่ดาเห็นหญ้ามันงาม เห็นลูกข้าว ถามเจ้าของเขาแล้วเขาบอกว่าเอามาเลี้ยงเลย ก็เลยเอาสองพาสองแม่ลูกมากินหญ้างาม หญ้าอ่อน มามายังไม่ถึงยังไม่ถึง มารีบมาเร็ว หญ้าเพชรตามคันนา มามากินนี่ก่อน มากินทางนี้ก่อนเร็ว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  ลูกข้าวกำลังงามงามนี่ ไปกินลูกข้าวก่อนแล้วค่อยมากินหญ้าตรงนี้ อู้ หญ้าเพชรงามแต่ว่า มากินลูกข้าวก่อน เขากำลังขุดมันอยู่นะ นี่ โหวิ่งใส่เลย อร่อยเลยหวานเลย นะ ข้าวเขาเกี่ยว ลูกข้าวมันก็เลยขึ้น งามคักเนาะ ลูกข้าวนะมันขึ้นมาเนาะเต็มเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะไปดูสองแม่ลูกก่อนนะ เอ๊ะทำไมไม่เห็น ไปอยู่มุมไหน ได้เวลากินน้ำแล้ว อ๋อ อ๋อนู่นไง คิดว่าหายไปไหน กินและเล็มหญ้าไป จะไปไหนกินหญ้ากินหญ้า กินหญ้าไปก่อนไม่มีอะไรให้กิน กินหญ้าไปก่อนนะ อยากไปไหน อยากไปไหน ให้กินหญ้า ไม่ได้ให้ไปไหน ดูสิบุญรอด คิดว่าจะมีกล้วยเหรอ กินน้ำไปลูกกินน้ำไป อืม โอ้ยหวานไหมบุญรอด หวานละสิ โอ้ ได้กินข้าวเขียวๆ งามๆเลย บุญรอดคิดว่าไล่เนาะก็เลยวิ่ง ไปเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ น้ำก็ให้กินแล้วนะคะ มาดูสองแม่ลูกนะคะย้ายมาจากทางโน้นนะคะ มากินหญ้าเขียวๆนะคะ หญ้าเพกนะคะเขียว ซึ่งเขาตัดใหม่มันขึ้นมาใหม่เนาะเขียว ที่บนภูเขาก็กินหญ้าแบบนี้นะคะหญ้าเพก แต่วันนี้รู้สึกอิ่มนะ ดูสิ รู้สึกอิ่มเพราะว่ากินตรงนู้นนะคะ กินลูกข้าวเนาะ แต่ว่าหญ้าก็เขียวมากเลยนะนี่ แต่ว่าหญ้าเขียวแล้วทำไมมัน เออกัดกินกัดกินหญ้าเขียวแบบนี้ไม่มีอีกแล้วเนอะ หายากเลยเด้อหน้าแล้งนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันอิ่มดูท้องป่องเลยนะ อิ่มทั้งสองแม่ลูกเลย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาข้าวเนาะเอาไว้นี่ก่อน เพราะมันยังไม่ถึงเวลา กินไปบุญรอดเอ้ย อย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวให้มันค่ำๆก่อน
อยากเห็นไกลๆยังไงถ้ามาดูหน่อยสิ
ได้เอามาไหม
หาไม่เจอ
ไม่ใช่ เหรอ
อยากดูไกลๆหน่อย
อ่า นะคะ
อืม
คือจะทำแบบ
มาดู
เหมือนที่เราไปที่อื่นอ่ะ ตัดเลย มันจะแบบว่าถ้าใครมาก็จะแบบมีที่ระลึกเอาไว้
อ๋อ
ย่าอีวังอีวังกลางตรงกลาง
เขียนชื่อเอาไว้หรือว่าคำขอพรเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เราใช้ระ ระยะห่างเยอะไหม อะป่ะ
ฮะ
เราใช้ระยะห่างเยอะไหมที่ว่ามันจะ
เก้าอัน ก็มาดูความเหมาะสมกันก่อนแต่เน้นไว้เก้าอันก่อนเน้นเน้นเน้นเท่ากับความ ความกว้างของที่ถือนั่นแหละ
อืม
คือเหมือนกับอันเว้นอันแต่จะทำเรียบเรียบ
อันเป็นอัน
เออ
เรียบแล้วก็ขึ้นเรียบแล้วก็ขึ้นใช่ไหม ไหนลอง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 ติดกันดูสิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยไม่ขึ้นเหรอ ไม่ค่อยดับเหรอ ทำไมมันไม่ขึ้นตรงนี้เนี่ย
เสือเอาปิงปองใส่
พูดเมื่อกี้ก็ได้ยินหรือเปล่าของค่อยเนี่ย
แบตเบิดบ่
ไม่น่าถ้าเป็นมันจะดับ
แบตหมดเปล่า
แล้วก็ติดแบบนี้บอกติดเดียวไปในนี้เลยบอก
ถ้าติดอย่างนี้มันถี่ไป
อืม
กำแพง
ติดอย่างนี้มันถี่ไป
อืม
มันดูไม่สวยต้องเว้นเว้นช่วงหนึ่งตัว เว้นช่วงตัวเท่ากับที่ถือเลยอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละมันจะเว้นอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้พูดเมื่อกี้ไมค์เข้าหรือเปล่าไม่เข้าก็คงต้องไปทำใหม่
เฮ็ดไฟนะ
ก็ส่งเอาเลยป้า
ไม่เป็นไรเข้าไปพากเอาก็ได้
อืม
ไอ ก็จะเป็นช่วงอยู่ประมาณนี้นะลองใส่ลองใส่
แล้วมันจะไม่หล่นบ่
ทีนี้ระหว่างระหว่างอันเนี้ยป้าจะใช้อะไรเป็นตัวเชื่อม
กาว คำถามคือยาสิอีกแล้ว
หนูเข้ามาพูดเสียงดังอยู่นะเมื่อกี้น่ะ
อืมเข้า
ค่อยจะติดกาว ทำไมต้องติดกาวแต่มันจะเป็นสีขาว เพราะว่าเขาจะไม่เห็นสีเหลืองแบบนี้นะมันจะดูโดดไป ให้มันเป็นสีเดียวกันกับท่อ อืม ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้าของปู่ก็จะวางแบบนี้แต่ว่าเสาเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีแบบต่ำแบบสูง มันจะได้ระดับไม่งั้นมันจะเป็นไม่เป็นมิติ มันจะได้แบบสูงต่ำ
ป้าจะเชื่อมจากเบอร์ไหนไปหาเบอร์ไหนในทีเนี้ย
ฮะ
แต่ละอันที่เชื่อมมากัน
ก็กำลังคิดว่าเอาส่วนบนไง
ส่วนบนก็คือเบอร์สอง
ใช่แล้วแบบตรงกลางมันก็จะมาแบบอาจจะมีผ้าหรือกระดิ่งหรืออะไรก็ได้ที่มาแขวนตรงนี้น่ะคือกำลังคิดอยู่ว่า ไอ้ที่มันที่ระลึกที่ที่ เอฟ ซี มาแล้วจะจะจะเขียนเอาไว้ได้
อืม
คำขอพรแล้วก็มาแขวนน่ะเหมือนป้าไป อาจจะดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าไม่รู้
ไปนะ
<laughs> เหมือนเรามาไหว้ที่นี่อ่ะเราก็ต้องแบบว่ามาขอพรแล้วก็ แขวนไว้บางที่ก็มีกุญแจใช่ไหมบางที่ก็มีกระดิ่งบางที่ก็เป็นผ้าบางที่ก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดเอาไว้ว่า เอฟ ซี มาก็อยากจะแบบ อยากจะฝากอะไรที่เป็นที่ระลึกไว้อ่ะ
อืม
ก็คิดอยู่ แต่คือต้อง ต้องให้มันแบบอันนี้กว่านี้อยู่ก็ไปวางหลายมันชัดเจนก่อน ถึงจะรู้แต่คือแนวคิดเป็นแบบนี้ไง ถ้ามองดูอ่ะ ตรงร่องมันจะต้องขุดฐานหน่อยนึงเพราะว่าจะต้องปรับระดับน้ำให้มันระดับให้มันเท่ากัน ไม่งั้นความสูงมันจะเหลื่อมล้ำ
ใช่
ก็คือเบื้องต้นคือประมาณนี้อาจจะพัฒนาให้มันแข็งแรงมากกว่านี้แต่พูดถึงว่าเบื้องต้นในประมาณนี้แต่นี่ก็แข็งแรงอยู่นะ เราจะเขียนว่าห้ามพิง ห้ามพิงกำแพง
พี่ไม่ ป้าพี่ไม่ว่าอย่าสะดุด
อย่าสะดุด
รู้เลยแหละ
เออ
อ่า
อืม
ด้านหน้าของปู่ก็จะประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะคะเอฟซีตัวอย่าง
แต่ว่าแต่ว่ามันจะกว้างนะจะกว้างเลยเนี่ยด้านหน้าของปู่จะทำเป็นสามเหลี่ยม
ตัวอย่าง
เป็นเหมือนผ้ามงคลอ่ะมันเป็นเหมือนเหมือนกลีบบัวแล้วมองดูแล้วเป็นสามเหลี่ยมอ่ะเหมือนเหมือน เหมือนด้านหน้าของปู่อ่ะจะเป็นผ้าที่สวยๆอ่ะแต่ว่าจะทำจากการปักท่อแล้วก็การวางการวางลูกปิงปอง ใส่เข้าไป ก็เดี๋ยวมาติดตามดูทุกคนว่าเราเลือกมาก็คือสีขาวกับสีเหลือง ก็ให้แอนสั่งอยู่ ทุกคนอาจจะมองภาพสั้นๆแคบๆมันไม่ค่อยออกหรอกมันต้องมองมันต้องวางให้หมดครบแล้วค่อย จะดูว่ามันเป็นยังไง ทุกคนเงียบ
ข้างบนนี้
ยังไม่เข้าใจค่อย
ทุกคนเงียบมาก
เงียบมาก
อืม
ไอเดียใหม่ให้ห้อยระฆังไว้ข้างบนนี้ แล้วก็มีไม้เดินตีระฆังติ้งติ้ง
ก็ใช่ไงแบบว่า คือแบบ
เราไม่
ทำเป็นแบบ
เราไม่มีความคิดอะไรต้องเป็นความคิดป้าทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ความคิดเรา
ห้อยไหมอะไรเงี้ยมันจะ
เราเป็นผู้ทำตามเท่านั้น
ก็คิดอยู่ก็คิดอยู่
อันนี้ตั้งอยู่เพราะว่าคนติด
กินให้หมด
เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวถ่ายคลิป
เพราะไม่งั้นมันตั้งไม่อยู่เห็นไหม
ตั้งไม่อยู่
ตรงกลางมันไม่ได้ค้ำเลยนะตรงกลางไม่ถึง
แต่ถ้าอันนี้มันมันเท่ากันเป๊ะ
เพราะตอนติดมันสำคัญตรงที่เราดัน
จบคลิปไปเท่าไหร่แล้ว
ดันแบบให้มันตรงกับเหล็ก
กี่นาที
มันถึงจะแบบตั้งได้
ขอบคุณครับ
ให้มันเท่ากัน
โอเค สรุปตาม
ถ้าเมื่อไหร่ที่พระเจ้าประกอบฐานไม่เท่ากันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่แล้ว
มันก็จะโค้ง
คงจะเข้าใจ
ได้ชัดเจนมากเลย ตาใสนะ
มืดตึ๊บเลยอ่ะ
แม่ดานไม่รู้เรื่องทำตามอย่างเดียว
พงสุดา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ